ร็วกว่า เพราะฉะนั้น อี เอส พี ทั่วไปนะคะมีสองแบบนะคะ จุดแรกเนี่ยคือตัวปล่อยประจุนะคะ discharge electrode นะคะ ตัวที่สองคือขั้วเก็บนะคะขั้วเก็บก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นขอบ อันนี้เป็นลักษณะของสนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะคะ สนามไฟฟ้าจะเป็นในลักษณะของ exponential curve ไกลๆถ้าจะไม่มีใกล้ๆในสนามไฟฟ้าจะสูงนะคะโอเคเพราะฉะนั้นในเครื่องตกตะกอนแบบไฟฟ้าสถิตเนี่ยจะมีขั้นตอนหนึ่งต้องสร้างประจุก่อนใช่ไหมคะสร้างประจุให้กับอนุภาคก่อน อันที่สองสร้างประจุเสร็จใส่ประจุให้กับอนุภาค เอาอนุภาคไปเจอไอออนนะคะอนุภาครับประจุแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราใช้กับดักจับอนุภาคนะคะด้วยแรงดึงดูดทางไฟฟ้า โดยใช้สนามไฟฟ้าใช่ไหมคะหลังจากนั้นเราก็แยกอนุภาคออกจากผิวของขั้วเก็บนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่แยกเนี่ยอนุภาคปกติเนี่ยมันจะเป็นฉนวนนะคะมันจะทำให้สนามไฟฟ้าเปลี่ยน พอมันมาเกาะที่ขอบปุ๊บเนี่ยสนามไฟฟ้าความแรงของสนามไฟฟ้าลดลง ประสิทธิภาพของ อี เอส พี ของเราลดลงนะคะโอเคแต่คำถามแรกกันถามว่าอะไรนะอ๋ออันนี้เป็นถามว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพของ อี เอส พี ทำยังไง ตอบไปแล้วรอบหนึ่งตอนตอนเริ่มเริ่มก็คือหนึ่งเพิ่ม ion concentration ไหมสร้างประจุ สร้างประจุให้ได้เยอะขึ้นไหมเพราะสร้างประจุให้ได้เยอะขึ้นมันก็เพิ่มเพิ่มอ่าเรียกว่าอะไร probability ความน่าจะเป็นในการชนใช่ไหมคะประจุเยอะขึ้นก็จะชนเจออนุภาคได้เยอะขึ้นอนุภาคก็จะรับประจุได้ดีขึ้นใช่ไหมคะอันนี้ที่หนึ่งอันที่สองก็คือ การใส่ประจุให้กับอนุภาคเรามีเทคนิคในการใส่ยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะหลังจากนั้นก็เอาอนุภาคไปใส่ประจุทางสนามเอาอนุภาคที่มีประจุไปไปสู่พื้นที่ที่มีแรงดูดทางไฟฟ้านะคะอีกส่วนการสร้างประจุเนี่ยคุยละคุยเรื่องเพิ่มจำนวนไอออนในระบบไหมใช่ไหมคะอันที่สองคือใส่ประจุให้อนุภาค ตัวแรกก็คือที่คุยกันตอนเช้าก็คืออย่าง fly ash เนี่ยถ้าโรงไฟฟ้าเนี่ยฉีด เอส โอ ไม่รู้อาจารย์เหมือน เอส โอ สาม ให้มันไปเคลือบที่ผิวใช่ไหมคะมันก็จะรับประจุได้ดีขึ้นนะคะเมื่อรับประจุได้ดีขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าไปมันก็จะมีแรงดูดทางไฟฟ้าที่กระทำกับมันได้สูงขึ้น ประสิทธิภาพการดักจับก็จะเยอะขึ้นนะคะเสร็จแล้วก็ต้องกลั่นแยกอนุภาคออกจากขั้วเก็บอะไรก็ว่ากันไปโอ้อันนี้ทฤษฎีอีกแล้วโอเคอันนี้เดี๋ยวให้ดูรูปได้เดี๋ยวค่อยกลับมาทฤษฎี อันนี้ค่ะ อี เอส พี ข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นกล่องนะคะข้างบนมอง top view ก็จะเป็นกล่อง ก็จะเป็นแท่งลงมา แท่งลงมาเสร็จภายในแท่งก็จะเป็นเหมือนตะปูเหมือนแหลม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 ออกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะต่อ ground นะคะ คือระหว่างสองตัวนี้มันจะมีศักย์ไฟฟ้าพอศักย์ไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยจะเกิด spark แบบนี้ค่ะ ใส่ศักย์ไฟฟ้าสูงๆปุ๊บเนี่ยพอมันเกิด spark ปุ๊บมันจะ ionize แก๊สโมเลกุล แก๊สโมเลกุลแต่ละตัวจะมีที่เขาเรียกว่า ionization potential นึกออกไหมใส่พลังงานเมื่อก่อนที่เรียกว่าอะไร excited ใส่พลังงานเข้าไปมันเด้งขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เสร็จแล้วมันเมื่อมันนั่นมันปล่อยพลังงานออกมาพร้อมกับพลังพร้อมกับแสงพร้อมกับความร้อนอะไรก็แล้วแต่ เหมือนกันใส่พลังงานความต่างความศักย์ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเดี๋ยวจะได้เรียนว่าไอออนสร้างยังไงนะคะ ก็ใส่ศักย์ไฟฟ้า ionize แก๊สโมเลกุลทำให้มันเป็นไอออน เสร็จแล้วปล่อยไอออนไปสู่อนุภาคนะคะข้างในก็จะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยอันนี้ช่วง ionization process จะเห็นเป็นประกายฟ้าๆนะคะ สำหรับอันนี้สำหรับประจุลบ โอเคทีนี้เกิดยังไง การสร้างประจุนะคะการสร้างประจุมีสองส่วนนะคะส่วนแรกเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราจะสร้าง negative apply voltage ก็คืออันนี้ง่ายนะคะ สร้าง negative apply voltage เนี่ยก็คือ เอาไอออนให้รับอิเล็กตรอนให้มันกลายเป็นไอออนลบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใส่ศักย์ไฟฟ้าในตรงแท่งกลางที่เราเห็นในรูปเมื่อสักครู่เป็นลบความศักย์ไฟฟ้าที่เป็นลบ ตรงนี้ต่อ ground นะคะลงพื้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นลบไอออนที่ปล่อยออกมาจากเส้นลวดที่เราเห็นเมื่อสักครู่ ถ้าเจอแก๊สที่มันชอบอิเล็กตรอนมันก็รับไป มันก็กลายเป็น negative negative ไอออนอิเล็กตรอนที่ปล่อยออกมานะคะมาเจอแก๊สที่มันรับไป มันก็จะกลายแก๊สที่รับไปก็เป็น negative ion ไอออนก็ไปชนกับอนุภาค อนุภาคก็เป็นลบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตรงๆ ใส่ศักย์ไฟฟ้าเข้าไป อิเล็กตรอนก็ถูกปล่อยออกมา อิเล็กตรอนถูกถูกปล่อยออกมาไปเจอไปเจอกับแก๊สโมเลกุล แก๊สโมเลกุลมาชนกับอนุภาค อนุภาคก็ถูกดักจับ ทันไหมคะเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูแรงที่กระทำกับอนุภาค อันนี้balance ง่ายๆละ นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแรง เอฟ อี เท่ากับเนาะแรงสองแรง balance กัน แรงในแนวแกน x นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือแรงที่กระทำอนุภาคคือ Q Q คือจำนวนประจุ คูณกับ E ค่า หนึ่งจุดหกคูณสิบยกกำลังลบสิบเก้า ค่าคงที่ค่าหนึ่งคูณกับความแรงของสนามไฟฟ้าใช่ไหมคะเท่ากับ drag force ที่เกิดขึ้นสาม pi mu dp คูณ วี ที อี แก้สมการหาค่า V ออกมา ก็เอามาออกแบบ อี เอส พี ได้ โอเคไหมคะ ทันไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวทวนอีกรอบ เดี๋ยวมีอีกรอบหนึ่ง อันนี้ลบจบละ นะคะ บวกล่ะ บวกเป็นยังไง บวกเป็นอีก concept หนึ่ง บวกเนี่ยเป็นการเร่ง เร่งอิเล็กตรอนที่มีอยู่ในระบบนะคะ ถ้าเมื่อกี้ที่เราดูศักย์ไฟฟ้ารูปเมื่อสักครู่นะคะ ถ้าตรงเนี้ยเป็น field ตรงเนี้ยเป็น ground อันนี้คือตรงสมมติพื้นพื้นที่ผิวต่อ ground อันนี้เป็นจุดที่ปล่อย ที่เราใส่ศักย์ไฟฟ้าเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็น exponential function เนาะ สนามไฟฟ้าจะแรงที่ใกล้ๆจุดกลางนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ตรงนี้ปกติในบรรยากาศทั่วไปโดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยบางทีมันเกิดไฟฟ้าสถิตใช่ไหมไฟฟ้าสถิตในตัวแปลว่าในบรรยากาศทั่วไปมันมีอิเล็กตรอนอยู่แล้ว โดยทั่วๆไป แต่มันไม่ได้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าภายใต้สนามไฟฟ้าเนี่ยอิเล็กตรอนมันต้องวิ่งเข้าไปหา ศักย์ไฟฟ้าที่เป็นขั้วเป็นขั้วบวกใช่ไหมคะมันก็จะวิ่งเข้าไปหาจุดกึ่งกลาง ใช่ไหมคะเส้นลวดที่อยู่ตรงกลางเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าสนามไฟฟ้ามันเป็นยิ่งใกล้ตรงนี้ปุ๊บความแรงของสนามไฟฟ้ายิ่งสูง เพราะฉะนั้นมันก็จะวิ่งแต่มันวิ่งด้วยความเร่งแล้วมันไม่ได้วิ่งด้วยความเร็วคงที่ใกล้ๆปุ๊บเนี่ยมันวิ่งเร็วขึ้นขณะที่มันวิ่งเร็วขึ้นปุ๊บมันไปชนกับแก๊สโมเลกุล ใช่ไหมคะปกติถ้ามันชนกับแก๊สโมเลกุลทั่วไปที่มันความเร็วไม่สูงมันก็ติดกับแก๊สโมเลกุลอะไรก็ว่ากันไปแต่บางครั้งเนี่ย มันไปชนกับแก๊สโมเลกุลที่ ที่มันวิ่งด้วยความเร่งสูงชนกับแก๊สโมเลกุลปุ๊บมันผลักอิเล็กตรอนที่อยู่ในแก๊สโมเลกุลที่อยู่ขอบข้างนอกออกตัวมันก็เด้งออกมาเหมือนเหมือนลูกสนุกกันเนาะนึกออกไหมเวลามันชนปุ๊บเนี่ยมันก็แตกออกมาเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือสร้างอิเล็กตรอนตัวใหม่อิเล็กตรอนตัวใหม่ก็ไปชนกับแก๊สโมเลกุลตัวใหม่ก็เกิดอิเล็กตรอนพร้อมกับเกิดไอออนบวกขึ้นมา เห็นไหมคะอันนี้คือตัวที่เกิดไอออนบวกเพราะฉะนั้น ตัวลบ ไอออนบวกก็จะวิ่งเข้ามาไอออนบวกก็ต้องวิ่งออกมาทางนี้ ใช่ไหมคะไอออนบวกวิ่งออกมาทางนี้ก็มาเจออนุภาค อนุภาคก็รับประจุ ก็เป็นประจุบวก ก็วิ่งออกมาทางนี้ ถูกดักจับที่ collecting plate นี่ทัน concept นะคะ โอเคไหมคะอีกรอบไหมคะงงไหมคะ มีคำถามไหมคะตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นความแรงที่อิเล็กตรอนวิ่งไปชนกับแก๊สโมเลกุลเนี่ย ขึ้นอยู่กับแก๊สชนิดของแก๊สโมเลกุลนั้นๆใช่ไหมคะแก๊สโมเลกุลที่บางตัวอิเล็กตรอนติดกับนิวเคลียสมันต้องวิ่งแรงชนแรงๆ ใช่ไหมคะอิเล็กตรอนที่ในแก๊สนั้นถึงจะหลุดออกมาแต่มันจะมีอิเล็กตรอนแก๊สบางตัวที่มีอิเล็กตรอนอยู่รอบๆขอบนอกๆชนแป๊บเดียวก็หลุดออกมาละเพราะฉะนั้นตอนนั้นที่เราเรียกว่า ionization potential ของ แก๊สแต่ละตัวของของสารแต่ละตัวใช่ไหมคะ ไม่ทันนะคะ อันนี้คือการสร้างประจุ นะคะ มันก็เป็นเทคนิคหนึ่งเรียกว่า corona charger ถ้าเป็นเทคนิคอื่น เทคนิคนี้ใช้ตรงนี้ air ionizer ตรงนี้คือเส้นลวดเมื่อกี้ที่อยู่ตรงกลาง ใช่ไหมคะข้างนอกก็จะเป็นต่อกราวใช่ไหมคะใส่ศักย์ไฟฟ้าตรงนี้ก็เป็นการสร้างไอออน เห็นไหมคะอันนี้ไปขอเขาดูได้เนาะเดี๋ยวเย็นไปเซ็นทรัลขอเขาดูขอเขาเปิดดูข้างใน เรียนมาแล้วดูซิใช่เปล่า โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ละเราได้ประจุที่อนุภาคที่มีประจุใช่ไหมคะหลังจากนั้นเราก็อนุภาคที่มีประจุไปใส่ในระบบ กลไกการใส่ประจุให้กับอนุภาคก็สามารถหลายๆครั้งก็ใช้แสงเข้ามาช่วยนะคะใช้แสงพลังงาน ยู วี อะไรเงี้ยค่ะ หรือที่เขาเรียกกันทั่วไปเหมือนเอ็กซเรย์เครื่องเอ็กซเรย์ก็ใช้ได้นะคะตัวนั้นก็คือเพิ่มไอออนในบรรยากาศนะคะ โอเค อันนี้เคยเปิดดูข้างในไหมคะ อี เอส พี เข้าไปดูข้างใน ประมาณนี้ค่ะ ทันนะคะอ้าวหลักการมาจากไหนมาแล้ว อาจารย์ชอบ ตอนที่เรียนเมื่อก่อนเรียนเรียนหนังสือ เวลาอาจารย์เขาสอน อสอนอย่างเงี้ยเหมือนเรียนประวัติศาสตร์เลยอะเขาจะไล่มาจากเนี่ยรู้จักไหมมิลลิแคนรู้จักไหมนิวตันปีนั้นปีนี้อะไรอย่างเงี้ยเรียนประวัติศาสตร์ในเชิง รู้จักมิลลิแคนไหมคะมิลลิแคน experiment อันนี้คือเขาทำการศึกษาเพื่อหาค่า E หนึ่งจุดหกคูณสิบยกกำลังลบสิบเก้าเราใช้ concept เนี้ยในการในการทำ อี เอส พี ใช่ไหมคะมิลลิแคนทำอะไรมิลลิแคนก็บอกว่าใส่ oil droplet ใส่หยดน้ำมันใช่ไหมคะใส่หยดน้ำมันแล้วมีประจุ แล้วก็ใส่เอาหยดน้ำมันผ่านเข้าไปในสนามไฟฟ้า ตรงนี้ต่อสนามไฟฟ้านะคะ ปรับแรงดึงปรับแรงปรับสนามความแรงของสนามไฟฟ้าเนี่ยจนหยดน้ำมันอยู่ตรงกลางอ่ะไม่เคลื่อนที่ไปไหน ถ้าหยดน้ำมันอยู่นิ่งตรงกลางแปลว่า force ระหว่างน้ำหนักของหยดน้ำมันที่ลงมากับแรงต้านเท่ากัน จากขนาดถ้าเขาดูจากขนาดของหยดน้ำมันเขาก็คำนวณหา เอ็ม จี ได้ ใช่ไหมคะเขาก็จะรู้ว่าอ๋อเสร็จแล้วก็มา หยดน้ำมันก็ก็มีหลายขนาด เขาก็จะรู้ว่าแล้วเขาก็รู้ขนาดของสนามไฟฟ้าที่ให้เข้าไปใช่ไหมคะเขาจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นค่าจำนวนเท่าของค่าคงที่ค่าหนึ่ง ค่าจำนวนเท่านี้ก็คือจำนวนประจุที่อยู่ในหยดน้ำมัน ค่าคงที่ค่าหนึ่งที่เขาเจอก็คือ หนึ่งจุดหกคูณสิบยกกำลังสิบลบสิบเก้าคูลอมบ์ คนนี้รับ Nobel Prize ปีไหนเนี่ย ยังไม่ถึงร้อยปีเลยเนาะหนึ่งเก้าสองสามเนี่ยที่เจอ concept นี้ก็เอามาพัฒนาในการดักจับอนุภาคนะคะ เริ่มครั้งแรกประมาณ ไม่นานนะ จำไม่ได้อยู่ในชีตแต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้อุ๊บโทษโทษโทษ จุดแรกก็คือที่เขาเอามาใช้ก็คือดักจับกรดซัลฟูริกอะค่ะ plant ที่เกิดเป็น sulfuric acid mist เป็นหยดนะเป็นหยดน้ำนะคะเป็น mist เสร็จแล้วก็ใส่ประจุให้กับอนุภาคใส่ประจุให้กับหยดน้ำแล้วก็แยกออกมาจากกระแสอากาศ นะคะอันนี้คือ อี เอส พี ทีนี้ ขออนุญาตลงนิดนึง การใส่ประจุให้กับอนุภาคมี สอง process process แรกคือการแพร่นะคะ random collision ของระหว่างไอออนกับอนุภาค ก็แปลว่าถ้ามีอนุภาคเยอะถ้ามีไอออนเยอะๆเนี่ย มันก็ ไอออนกับอนุภาคก็จะเจอกันด้วยกระบวนการแพร่นะคะ แต่ละอันมันก็ชนกันนะคะ อีกอันนึงก็คือ ที่เราเรียกว่า field charging นะคะ การใส่ประจุให้กับอนุภาคโดยใช้สนามไฟฟ้า ไอออนเนี่ยปกติถ้าอันนี้ทั่วๆไปก่อนถ้าไม่มีอนุภาคนะคะไอออนจะวิ่งจากลบไปบวก ถูกไหมคะเออไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนถ้าสมมติอ่ามันจะวิ่งจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งก่อนใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ามีมีอนุภาคมาขวางไว้นะคะอนุภาคตอนแรกมันเป็นศูนย์ ก็เกิดเป็น local elect เกิดเป็นสนามไฟฟ้าตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ แทนที่มันจะวิ่งไปไกลมันก็วิ่งมาตรงนี้ อนุภาคตรงนี้ก็รับประจุไป ถูกไหมคะรับประจุไปเรื่อยๆพอรับประจุไปเรื่อยปุ๊บอ่ะมันก็จะเกิดแรงผลักแรงผลักปุ๊บอนุภาคไอออนเหล่านี้ก็จะวิ่งออกไปจนกว่ามันเต็มแรงผลักเท่ากันใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเวลา อนุภาคมาขวางสนามไฟฟ้าใช่ไหมคะถ้ามันอนุภาคไม่มีประจุ สนามไฟฟ้าไอออนที่ผ่านมันก็จะมาชนกับอนุภาคแทน อนุภาคก็รับใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าสนามไฟฟ้าแต่ถ้าอนุภาคเราเริ่มมีประจุ ใช่ไหมคะเริ่มมีประจุสมมุติประจุพอเราเริ่มรับเริ่มรับประจุของไอออนที่มาชนปุ๊บเนี่ยไอออนตัวใหม่ที่เข้ามามันก็เกิดแรงผลักทางไฟฟ้ามันก็จะเข้ามาน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งแรงผลักมันเท่ากันใช่ไหมคะมันก็จะไม่เข้ามาละตัวนี้ก็เป็นอีกอีก process หนึ่งในการรับประจุนะคะเป็น field charging ไม่ลงรายละเอียดนะคะสิ่งที่ ต่างกันก็คือว่า field charging กับ diffusion charging เนี่ยอนุภาคขนาดเล็กเนี่ยจะรับประจุด้วย diffusion charging อนุภาคขนาดใหญ่เนี่ยจะรับประจุได้ทั้ง diffusion charging กับ field charging แต่อนุภาคขนาดใหญ่เนี่ยจะรับประจุด้วย field charging ประสิทธิภาพในการใส่ประจุจะเยอะกว่า ประสิทธิภาพในการใส่ประจุเยอะแปลว่า collection efficiency สูงขึ้น ถูกไหมคะประสิทธิภาพในการใส่ประจุอนุภาคแกน x เป็นขนาดของอนุภาค แกน y เป็นจำนวนจำนวนประจุที่อนุภาครับนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจุดสีฟ้าเป็น diffusion charging นะคะ จุดสีฟ้าเป็นการอนุภาคเป็นประจุที่อนุภาครับได้โดย diffusion charging จุดสีแดงเนี่ยเป็นประจุที่อนุภาครับได้โดย field charging นะคะจะเห็นได้ว่าอนุภาคขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยมันรับประจุด้วย field charging จะมีประสิทธิจะค่าประสิทธิภาพในการรับประจุด้วย field charging จะสูงกว่า diffusion charging เพราะฉะนั้นถ้ามันรับได้ดีกว่าประสิทธิภาพในการดักจับก็จะดีกว่า เห็นไหมคะ นะคะ อันนี้ก็คือเวลามันเข้ามาใช่ไหมคะขอโทษที อันนี้ฝุ่นเข้ามาอันนี้เป็น อี เอส พี ในท่อของ อี เอส พี ของเราใช่ไหมคะ เข้ามาตอนแรกการกระจายตัวของอนุภาคเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วบางส่วนถูกดักจับไป concentration ลดลงลดลงเรื่อยๆแล้วก็ออกไปใช่ไหมคะดังนั้นตรงนี้ปุ๊บเราก็จะหาประสิทธิภาพได้ ขออภัย ข้ามมาตรงนี้เลยนะจำได้ไหมคะหนึ่งลบ อี เอ็กซ์ พี ตัวนี้ V ตัวนี้ A collecting plate Q จำได้ไหมคะเหมือนที่เรียนตอนเช้าเลยใช่ไหมคะถ้าเป็นเหมือนถ้าถ้าถ้าเราไม่ได้ใช้โปรแกรมโมเดลนี้ ในการดักจับถ้ามันตกแบบ ตกแบบห้องตกตกแบบตกแบบน้ำเนาะตกแบบน้ำปุ๊บมันก็จะประสิทธิภาพมันก็จะเหลือแค่นี้ เหลือแค่เทอมนี้ใช่ไหมคะแต่นี้ตกแบบอากาศเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันมีสองตัวมีผลต่อประสิทธิภาพตัวแรกคือ วี ที อี ความเร็วที่อนุภาควิ่งเข้าถูกแผ่นดักจับ กับ ตัวนี้ operating parameter ใช่ไหมคะอัตราการไหลของกระแสอากาศกับพื้นที่ของตัวที่ใช้ในการดักจับ โอเคนะคะทันไหมคะ concept เดียวกันทันเนาะทันไหมคะ โอเค อะไรเนี่ยเพราะฉะนั้น increase efficiency ยังไงโอเค จากสูตรตรงนี้เห็นได้รู้แล้ว increase efficiency ยังไงคะ ลด Q เพิ่ม วี ที อี เพิ่ม A ใช่ไหมคะ อันนี้คือคือคือตัวง่ายๆ เราก็ไปดูว่าในระบบของเราเนี่ย ปรับ flow ได้ไหมอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือเพิ่มความเร็วที่มันวิ่งเข้าไปสู่ พื้นที่ดักจับได้ไหม หรือเพิ่มพื้นที่ดักจับได้ไหม ใช่ไหมคะ อันนี้คือตัวเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างบอกว่า ตัวอย่างบอกว่าถ้าต้องการ collection efficiency เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะต้องใช้พื้นที่ดักความเร็วในการมีพื้นที่ดักจับมามั้ง มีมี flow rate มา มี พื้นที่ในการดักจับมา สิบ ฟุตคูณ สิบหก ฟุตนะคะ แล้วก็ ประสิทธิภาพเท่ากับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องการหาความเร็วของอนุภาคที่วิ่งเข้าไปหาแผ่นดักจับ นะคะก็คำนวณออกมาก็ได้ประมาณเท่ากับเท่านี้ นะคะ ทันนะคะ มีคำถามไหมคะ ง่วงแล้วยังคะ ทันไหมคะ ไม่ง่วงนะคะ อันนี้ ปกติ อันนั้นคือทฤษฎี ปกติสิ่งที่เราเห็นคืออันนี้อุ้ยเป็นไงละ โอเค สิ่งที่เราเห็นตรงนี้ typical precipitator uh, precipitation rate parameter นะคะ ความเร็วที่ใช้ในการดักจับเนี่ย ขึ้นอยู่กับบอกเลยว่าเราใช้แอปพลิเคชันไหน pulverized coal combustion pulp and paper mill sulfuric acid mist cement wet process dry process อะไรก็ไม่รู้ บอกเลยว่าความเร็วที่ใช้ในการวิ่งเข้าไปหาตรงนี้เป็นเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ อันนี้คือ recommended parameter มาเลย ตัวนี้มาจากไหน ตัวนี้ที่เอามาใช้ ตัวนี้มาจากไหน ตัวนี้ก็มาจาก characteristic ของอนุภาค ขนาดของอนุภาค ความต้านความต้านทานไฟฟ้าของอนุภาค ใช่ไหมคะ โอเค ทีนี้ คุยกันเยอะเรื่อง เรื่องเผาอะไรไม่รู้เผาชีวมวลใช่ไหมคะ เผาขยะ เผานู่นเผานี่ เผาแต่ละแบบ เกิดอนุภาคขนาดไม่เท่ากัน เกิดคุณสมบัติหลาย ๆ อย่างไม่เท่ากัน มีผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพของ อี เอส พี ของตัวดักจับไม่ว่าจะเป็นไซโคลนหรือ อี เอส พี ใช่ไหมคะ เพราะต้นทางมันเปลี่ยนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำจริงๆอ่ะ อันนี้คือจุดแรกที่ทำตั้งแต่ตอนที่กลับมาทำงานปีแรกทำทำ thesis เรื่องถ่านหิน เพราะตอนนั้นทำถ่านหินเผาเผาถ่านหินด้วยระบบเผาไหม้แบบใหม่ แต่ศึกษาใน part ที่ pollutant ที่เกิดจากการเปลี่ยนระบบการเผาไหม้เนี่ยมีผลยังไงกับ pollutant ที่เกิด ไม่ว่าจะเป็น particle ฝุ่นนะคะแก๊สต่างๆที่เกิดรวมทั้งปรอท speciation ของปรอทที่เกิด หลังจากนั้นก็ไป แล้วก็มีผลยังไงต่อประสิทธิภาพอุปกรณ์ต่างๆ อี เอส พี เนี่ยเห็นชัดเลยว่าเปลี่ยนระบบการเผาไหม้ผู้ประสิทธิภาพต่ำก็ต้องมาดูว่าต่ำเพราะอะไร เพราะ gas composition หรือว่า characteristic ของอนุภาค อันนี้ลงลึกนะคะ คืออันนั้นคือ thesis เรียนมา ทีนี้ตอนที่ทำก็จะมีโรง Chrysler บริษัท Chrysler paint เนาะ paint สีอะ paint รถ paint รถปุ๊บเนี่ย พวกสีที่มันไม่ที่มันไม่ได้ถูกถูก ถูก เขาเรียกว่าอะไรอะที่มันไม่ติดกับผนังรถติดกับตัวรถยนต์นะคะมันก็กลายเป็น waste เอาเนี่ยมาเผา เขาก็อยากจะส่งไปที่ landfill landfill เขาไม่รับ <laughs> มัน energy content สูงมากนะคะสูงมากกว่าถ่านเยอะเลยอะเพราะมันมีแต่แบบ organic compound ทั้งนั้นอะสีอะใช่ไหมคะก็เอามาเผา advisor ก็บอกว่ามันมีไทเทเนียมไดออกไซด์คุณคุณไหมคะไทเทเนียมไดออกไซด์ถ้าไปดูแป้งแผ่นแป้งผู้หญิง สารกันแดดไม่มี ที ไอ โอ ทู ที ไอ โอ ทู ก็จะอยู่ในสีอยู่ในนั่นอยู่ในนี่ทั่วไป เพราะมันสะท้อนแสงได้ดีนะคะพอสะท้อนแสงได้ดีปุ๊บเขาก็บอกว่าไอ้นี่มันเป็นสีมันมี ที ไอ โอ ทู สูงไทเทเนียมไดออกไซด์มันมีประสิทธิภาพในการดักจับปรอท นะคะแต่มันอยู่คนละ crystal structure เขาบอกเผาร่วมกันเดี๋ยวมันก็ปรอทเนี้ย มันที่อยู่ในแก๊สเนี่ยมันก็จะถูกดักจับไปเพราะตัวนี้มันจะช่วย จริงแล้วไม่ใช่อ่ะเผาด้วยกันปุ๊บ heavy metal ออกมาเพียบเลยออกมาเยอะกว่าเผาถ่านหินอีกเพราะฉะนั้นกลับมาจุดแรก เยอะออกมาเยอะมากๆเลยค่ะเยอะแบบน่ากลัวเลยเกินมาตรฐานหมดเลย ทีนี้ก็ไปดูว่า heavy metal มีหลายตัว เพราะฉะนั้นอุณหภูมิในการเผาไหม้เสร็จ เขาเรียก temperature time temperature gradient ออกมาปุ๊บเนี่ยออกจากเตาเผาเนี่ยพันห้าพันหกเนาะพันห้าพันหกออกมาในระยะเวลาเท่าไหร่อุณหภูมิมัน drop ได้มากหรือน้อย มันมีผลต่อ speciation ของของโลหะหนัก ใช่ไหมคะเพราะอุณหภูมิมัน drop ปุ๊บ species มันเปลี่ยน species มันเปลี่ยนปุ๊บบางตัวมัน condense บางตัวไปอยู่กับอนุภาค บางตัวมันไม่ชอบมันไปอยู่กับแก๊ส ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันอยู่กับอนุภาคมันก็จะถูกดักจับที่ อี เอส พี แต่ถ้ามันถูกถ้ามันอยู่กับแก๊สมันจะถูกปล่อยออกไป ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมคะ บางตัวอย่าง ที่ใช้ศึกษา equilibrium model จากนะปกติเคมีก็จะเรียน ถ้ามันอยู่สมดุลใช่ไหมคะปกติถ้าปล่อยอะไรสักพักหนึ่งอ่ะมันจะเข้าสู่สมดุลของมันเองแหละใช่ไหมคะพอเข้าสู่สมดุลปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่าสัดส่วนของตรงเนี้ยตรงเนี้ยเท่าไหร่ใน phase ต่างๆใน ใช่ไหมคะแต่พออันเนี้ยเอา equilibrium model มาจับพร้อมกับผลการทดลองจับไม่ได้ เพราะว่า phase ที่ได้กับที่ predict ได้จากโมเดลไม่เหมือนกันเลย นะคะถามว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดขึ้นเพราะว่า time temperature gradient มันไม่เหมือนกัน อุณหภูมิลดลงแบบฉับพลันใช่ไหมคะ residence time ในเตาเผาไม่กี่วินาที สองถึงสาม วินาทีใช่ไหมคะ residence time ทั้งหมดเนี่ย สิบ วินาที แต่อุณหภูมิลดจากพัน ไปจนถึงแบบ สองร้อย องศาซีในระยะเวลา สิบ วินาที เพราะฉะนั้นเป็นตัวอย่างนะคะปกติก็ range second เพราะฉะนั้นมันปรับตัวไม่ทัน มันจะอยู่ใน phase ที่มันเหมือนกับอยู่ในเตาเผาอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ในเตาเผา มันอยู่ใน gas phase มันก็จะออกมากับ gas phase อันนี้ที่เจอบ่อยๆนะคะ ตัวอย่างง่ายๆคือซัลเฟอร์ไดออกไซด์ อันนี้ไป test เพราะว่า run โมเดลกับซัลเฟอร์ซัลเฟอร์ ถ้ามัน equilibrium จริงๆเนี่ยมันต้องออกมาเป็น เอส โอ สาม แต่มันไม่ออก มันออกมาเป็น เอส โอ สอง ก็ต้องว่ามันถูก freeze ตั้งแต่ต้น มันถูก freeze ตั้งแต่พอมันออกมาปุ๊บอุณหภูมิลดลงฉับพลันเนี่ยมันอยู่ phase เดิมมันไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นกลับมายังไม่ได้เลิกกลับมาเริ่มอะไรบ้านเรารู้สึกว่าเผาชีวมวลกันเยอะกลับมารู้ข่าวเผาโน่นเผานี่เผาแกลบเผาโน่นเผานี่ก็รู้ว่า characteristic ของ pollutant จะเผาวันนี้เผาแกลบ พรุ่งนี้เผาฟางข้าววันนี้เผาถ่านหินบางทีเอาถ่านหินมาเผากับแกลบ มันไม่เหมือนกัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้น characteristic หนึ่ง characteristic เปลี่ยนอะเอาไซโคลนไปจับ อี เอส พี ไปจับมันไม่มีทางได้เท่าเดิมอะ เพราะฉะนั้นฐานข้อมูลต้องมี ใช่ไหมคะถ้าจะลองในที่ที่โรงงานก็ลองได้ลองว่าวันนี้เผาถ่านหินเนี่ยลิกไนท์อย่างเดียวเนี่ย size distribution เป็นแบบเนี้ย พรุ่งนี้เผาแกลบ สัดส่วนเท่านี้ condition แบบเนี้ยได้ size distribution อีกแบบ อีกวันหนึ่งเผาผสมกันได้อีกแบบ แล้วลองมาเทียบแล้วดูประสิทธิภาพของแต่ของเครื่องที่ออกมา อันนี้ก็เป็นเป็นอีกมุมถ้าจะลองอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าตัวต้นมันไม่เหมือนกันแต่เราลองได้เพราะเราเผาปกติเผาเยอะอยู่แล้วใช่ไหมเผาเผาหลายเผาเผาหลากหลายแต่ฐานข้อมูลพอเราได้ปุ๊บเราจะมีฐานข้อมูลของเราเราก็จะรู้ว่าวันนี้เราจะเผาแกลบประมาณเท่านี้ เราควรจะ adjust operating condition ของเราเป็นยังไงเพื่อให้ประสิทธิภาพมันได้ นี่ทันไหมคะทันเนาะโอเคนะคะ อันนี้คือ มีคำถามไหมคะมันก็เลยกลายมาเป็นตารางพวกนี้ไงคะตารางแอปพลิเคชันต่างๆกับพารามิเตอร์ต่างๆออกมาพวกนี้ เห็นนะคะ นี่ตัวอย่างไม่มีอะไร อี เอส พี ก็มีมีหลายแบบนะคะอันนี้แบบตอนเดียวนะคะ อี เอส พี ก็คือใส่ประจุให้กับอนุภาคใส่ไอออนในระบบเดียวเลยจบ เข้าไปปุ๊บใส่ประจุ ถูกดักจับด้วยจบเลยง่ายดีก็โอเคไม่มีอะไรนะคะมีสองตอนสองตอนก็คือส่วนแรก ionization ก็จะเห็นเป็นแท่ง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 ใส่ประจุให้กับมัน เสร็จแล้วก็ไปสู่ collecting plate อีกแบบหนึ่งโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ตอบคำถามท่านที่มาจากกนอก็จะบอกว่าจริงๆถ้ามีฐานข้อมูลอะบังคับเลยค่ะบังคับฐานทำอย่างนี้อย่างนี้ก็จะเห็นได้ว่าถ้า process การผลิตเป็นแบบนี้ characteristic ของ pollutants ไม่ว่าจะเป็นอะไรมันน่าจะเป็นแบบนี้ ก็จะมี library อยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเขียนต่อไปจะขอสร้างโรงงานนี้ใช่ไหมคะใช้เชื้อเพลิงนี้กระบวนการผลิตเป็นแบบนี้ก็กลับมาเทียบได้ จาก characteristic ของ pollutants มันก็จะนำไปสู่ว่ากระบวนการบำบัด ที่แนะนำมีอะไรบ้าง ใช่ไหมคะก็จะบอกได้ อันนี้ก็เป็น two stage นะคะหลังจากนั้นก็จะมีอะไรอีก two stage เสร็จก็จะเป็นเรื่องการทำความสะอาดนะคะก็ไม่มีอะไรอันนี้นะคะปกติก็จะเป็นแท่งอย่างเงี้ยค่ะที่เราเห็นข้างในก็จะเป็นลวดเล็กๆแต่ก็จะเป็นในลักษณะของ ฮันนี่โคมนะคะ ทำไมถึงทำแบบนี้เพราะว่า แทนที่อาจารย์ชอบวาดอันเดียวแท่งเดียวแล้วก็พื้นที่เยอะๆแต่จริงๆตรงนี้มันใช้ศักย์ไฟฟ้าน้อยกว่าระยะห่าง spacing มันน้อย นะคะมันใช้ศักย์ไฟฟ้าน้อยใช้พลังงานน้อยกว่า ก็เลยเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นอากาศที่เข้ามาก็จะเข้ากระจายกันทั่วไป นะคะ อ๋อมีการทำความสะอาดนะคะมี dry มี wet นะคะเอาน้ำทำความสะอาดนะคะ อันนี้ทั่วๆไป ถ้าเป็นแบบก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็น single stage นะคะ single stage ที่มีตัวอนุภาคถูกดักจับด้วยจะเห็นว่าตัวนี้มันค่อนข้างบางทีก็สกปรก นะคะต้องทำความสะอาดพอสกปรกปุ๊บเนี่ยการ generate ion ประสิทธิภาพก็จะลดลงนะคะ collecting plate ถ้ามันมีฝุ่นเยอะๆเราไม่ทำความสะอาดสนามไฟฟ้าก็จะลดลงประสิทธิภาพในการดักจับก็จะลดลงนะคะ know how นะคะถ้าดูจากเมืองนอกนะจะเห็นได้ว่าจริงๆอ่ะเราดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายหรอกค่ะไอ้หยักๆพวกนี้ค่ะออกแบบมานะคะเพราะฉะนั้นอ่ะมาปุ๊บเนี่ยมาถึงเข้ามาตั้งเราจะเห็นแค่กล่องแต่จริงๆมันจะหยักมากหยักน้อยมันมีผลต่อศักย์ไฟฟ้าที่สร้างจำนวนไอออนที่สร้างนะคะ อันนี้ออกแบบ สิ่งที่เขาทำเนี่ยให้ญี่ปุ่นทำก็ เขาทำเหมือนเครื่องจริงอ่ะแล้วขับรถบรรทุกไป ไปต่อ plant ไม่รู้ที่นี่ทำยังไงแล้วก็ดึง slip stream ออกมา เพราะฉะนั้น condition condition ที่ test ใน lab ประสิทธิภาพระดับหนึ่ง แต่ condition ที่ไป test ที่ plant จริงเนี่ยมันจะมี factor อื่นๆมี gas composition ตัวอื่นๆซึ่งอาจจะมีผลต่อการดักจับ มันก็สุดท้ายก็ต้องไป test ที่ plant จริงดึง slip stream ออกมาผ่านระบบนี้เลยเหมือนเดะเลย แล้วก็ดูประสิทธิภาพ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวดีไซน์ที่สมมุติว่าสร้าง plant ใหม่แล้วเอาเมืองนอกดีไซน์เนี่ยก็เป็นมุมหนึ่ง แต่มันไม่ได้แปลว่าประสิทธิภาพจะได้เหมือนที่เอามา operate บ้านเราใช่ไหมคะ อันนี้ก็ทั่วๆไปเก็บแบบเป็นแผ่นเก็บแบบเป็นท่อคั่วแห้งคั่วเปียกอันนี้ไม่มีอะไรนะคะแล้วแต่ความ ความสะดวกมากกว่าเพราะอย่างบางทีเนี่ยไปดูระบบบางที่เนี่ยมันโดนจำกัดด้วยพื้นที่ บางที่เขาต้องการที่ไปดูมาเนี่ย ระบบเก่าเขาใช้แบบเนี้ยมันอยู่พื้นที่ตรงเนี้ย อยากได้ระบบใหม่ประสิทธิภาพดีกว่าเดิมแต่มือพื้นที่ตรงเนี้ย ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยมาเป็นหลายๆดีไซน์แบบปล่อยแบบคั่วคั่วเอ่อคั่วเก็บเป็นแผ่นเป็นท่ออะไรก็ว่ากันไปอันนี้คือแล้วแต่ความสะดวกนะคะ หมดละ หมดแล้วค่ะ การใช้งาน pollution loading ความต้านทานไฟฟ้า อี เอส พี ประสิทธิภาพดีกว่าดีกว่า ไซโคลนไหมคะ ดีกว่านะคะใช้แรงทางไฟฟ้าดีกว่าไซโคลน หมดแล้วค่ะ อีกอันหนึ่งที่ดูปกติก็คือความดันลดนะคะความดันลดไซโคลนจะเยอะกว่า อี เอส พี จะต่ำเพราะอากาศมัน flow ผ่านเฉยๆไซโคลนเนี่ยอากาศมันต้องหมุนนะคะเพราะฉะนั้น pressure drop มันจะสูงพลังงานจะต้องใช้เยอะนะคะแต่ทำไมหลายๆครั้งคนชอบใช้ไซโคลน ถูก ง่ายใช่ไหมคะโรงไฟฟ้าชีวมวลเล็กๆเนี่ย วี เอส พี พี เนี่ย ไซโคลนมั่งไม่ไซโคลนมั่ง <laughs> ใช่ไหมคะไม่มีไม่ไซโคลนก็คือไม่มีเลยใช่ไหมคะถ้ามีก็มีไซโคลนมันไม่มีเรื่อง operating cost มันเอาแค่ไซโคลนไปไปวางแล้วก็เสร็จอ่ะ อันนี้มันต้องมีค่าไฟค่า wrapping ค่านั่นค่านี่ต่อใช่ไหมคะต้องการผู้รู้ ไม่ใช่คนธรรมดาก็ได้ใช่ไหมคะ operate ยังไงอันนี้เสียหายนู่นนั่นนี่ยังไงใช่ไหมคะ short circuit ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็เป็นหลายๆอย่างที่เลือกมา ค่าลงทุนสูงมีความมีประสิทธิภาพเกิดขึ้นได้ อีกอันนึงที่อยากชี้ก็คือเนี่ยค่ะที่ปัจจุบันใช้โฆษณาค่ะทำให้เกิดแก๊สโอโซนในกระบวนการที่ทำให้อากาศแตกตัว อันนี้ค่ะที่เอาไปโฆษณาที่เราใช้ในเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องฟอกอากาศนะคะ หมดละค่ะหมดละค่ะอีกอันนึงแถมนิดนึง เวลาเมื่อก่อนเข้า immigration อะตอนสกรีนตอนทำพาสปอร์ตอะมันจะมีเครื่องเล็กๆวางอยู่ หน้าคนหน้าตมใช่ไหมคะที่เราสแกน เขาบอกว่าอันนั้นฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าจริงไหม จริง จริงสำหรับตัวที่มันผ่านนะแต่เครื่องมันแค่เนี้ยวางอยู่บนโต๊ะ คือถ้าอากาศเข้ามาร้อยเนี่ย ประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อของมันนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่แต่สำหรับอากาศที่มันถูกดูดเข้ามา แต่ก็แล้วแต่ตัวมันเล็กเพราะฉะนั้นปั๊มมอเตอร์มันก็เล็กใช่ไหมอัตราการดูดอากาศมันต่ำอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นถามว่าเชื้อเจอเราก่อนหรือเจอเครื่องก่อน เจอเราก่อน โอเค โอเคนะคะฝากเป็นข้อคิดนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะเบรกกันนะคะดีไหมคะ อี เอส พี อีกทีประเด็นวันนี้คือมาแนะนำนะคะอยากได้อะไรพิเศษเดี๋ยวโน้ตไว้ได้นะคะแล้วถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวเราจัดให้นะคะ ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของ อะไรอะ benefit ของสมาชิกที่จะได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นบางครั้งหลายๆครั้งเนี่ยเราไม่ต้องคนไม่ต้องเยอะก็ได้เป็น focus group เล็กๆแต่ประเด็นเดียวกัน ก็มาแชร์กันอันนี้ได้นะคะก็แจ้งได้ค่ะ เรียนอะไรอีกดีคะ เหนื่อยยังคะ ที่ค้างไว้มี absorption มี มี filtration มี combustion เรียนอะไรอีกดี สอนไม่หมดหรอกให้มาหมดให้มาเยอะกว่าให้มาเยอะกว่าเรียนอะไรอีกดีคะ อยากเรียน combustion เรียน combustion ไหมคะ ทางนี้แชร์ด้วยเนาะประสบการณ์ที่เรียนเป็นพื้นฐาน combustion ทั่วๆไปนะคะ เรียน combustion เอ้ยผิดอัน combustion อย่างน้อยวันนี้ได้ไปก็ไปซื้อเครื่องฟอกอากาศได้นะคะใช่ไหมคะเลือกเครื่องฟอกอากาศได้ถูก การเผาไหม้นะคะ ไอ